สวัสดีครับผมนายภาณุพงศ์ ทองเกตุเลขที่ ยี่สิบสอง ชั้น ปวช สองทับสามนะฮะ เอ่อ วันนี้ <laughs> โอ้อ่า วันนี้ก็จะมา ส่งงานเขียนโค้ดค่า BMI ครับผม อ่า นี่ อ่า <coughs> โค้ดตัวนี้มีสองหน้านะฮะ อ่ะ หน้าแรกก็จะเป็นตัว หัว หัวเว็บไซต์นะฮะ อ่ะ ชื่อว่าโปรแกรมคำนวณดัชนีมวลกายนะฮะ อ่ะ แล้วก็นี่จะเป็นช่องที่เอาไว้ ช่องข้อมูลนะฮะ นี่ส่วนสูงเซนติเมตร ระบุน้ำหนักกิโลกรัม อ่า ในนี้ก็จะเป็นปุ่มคำนวณปุ่มล้างค่านะฮะ ก็เดี๋ยว เปิดตัวโปรแกรมดีกว่า อ่า อยู่ในนี้ ชิ้นงาน อ่า นี่นะฮะ อ่า ในตัวโปรแกรมดัชนีมวลกายส่วนสูงเซนติเมตรระบุน้ำหนัก มันก็จะมาอยู่ตัวตรงนี้ อยู่ตัวตรงนี้นะฮะ อ่า ก็เป็นปุ่มให้กรอกค่าเข้าไป เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน อ่า แล้วก็มาอีกหน้าหนึ่งคือหน้าการคำนวณนะฮะ อ่า นี่เป็นการคำนวณ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราใส่ส่วนสูงน้ำหนักที่สมมุติว่ามันเข้าข่าย สมมติอ่า สมมุติว่าเข้าข่ายอวบอะ มันก็จะขึ้นมาว่า โรคอวบระดับหนึ่ง อ่า ก็ประมาณนี้นะฮะ นี่ก็คือตัวสีของข้อความนะฮะ ที่มันจะขึ้นมา เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้อ้วนมากลองดูแล้วกันฮะ สูงสักร้อยห้าสิบ หนักสัก
อ้วนมาก
พัน <laughs> หนักสักร้อยกิโลฮะ อ่าคำนวณดู นี่มันก็จะเป็นอ้วนมากระดับสามอ่ะนี่ สีมันก็จะเป็นสีแบบสีดำแบบไม่ไหวแล้วนะ อ่า นี่พอเราคำนวณเสร็จแล้วนะฮะ เราก็สามารถกลับไปหน้าคำนวณใหม่ได้ อ่ะ แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งปุ๊บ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 ใส่ไปปุ๊บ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 ใส่ไป อ่ะ ถ้าเราอยากจะลบทีเดียวทั้งหมดก็กดโป้งล้างค่า ก็จะหายไปทั้งหมดนี้นะฮะ เดี๋ยวอาจารย์ผมนึกผมขออีกรอบนะอาจารย์ อ่า สมมุติว่าส่วนสูง อ่ะผมยาวลองส่วนสูงตัวเองดูนะฮะ สูงร้อยแปดสิบเอ็ดหนักแปดสิบ เป็นยังไงนะ โอ้ โรคอ้วนระดับหนึ่ง นี่เห็นไหมฮะอาจารย์ก็มันก็จะ <coughs> คำนวณมาว่า ส่วนสูงที่ระบุคือหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดน้ำหนักที่ระบุคือแปดสิบก็จากสูตรคำนวณอะไรพวกนี้ผลที่ได้ก็คือโรคอ้วนระดับหนึ่งนะฮะ อ่า เสร็จแล้วก็กลับไปที่หน้าคำนวณนะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ก็อยู่หอเพื่อนเหมือนเดิมฮะ